สวัสดีค่ะ อาทิตย์นี้ที่อังกฤษอากาศดีมากๆเลยนะคะ แดดดีมาก ดีเวอร์ ดีแบบ Wow, good morning. <laughs> Nice sunshine to do garden, eh?
You've just come too late. Have you got yours yet?
Not yet. I think maybe next week.
Not yet. Aye.
<laughs> Oh. You be ready for summer drink. หลังจากคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ถามว่ากินแซนด์วิชไหมนะคะ ท่านก็เป็นอาหารเที่ยงพอดีนะคะ หรืออาหารเช้าไม่แน่ใจนะคะ ท่านก็เอาแซนด์วิชกับชากาแฟมาให้ตามธรรมเนียมนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างดีนะคะ แล้วเราจะน้อยหน้าท่านไม่ได้นะคะ บ้านเราก็มีสวนกระจุ้มหนึ่งค่ะ เล็กๆอยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ตรงที่จอดรถนะคะ แล้วด้วยความว่าบ้านเรามันขี้ตะไคร่เยอะมากเลยนะคะ ล้างทุกปีแต่ก็ขี้ตะไคร่เยอะทุกปีเลยนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าอู้ไหนๆก็แดดดีแล้วนะคะ นานๆจะหยุดแล้วก็นานๆจะไม่ได้ออกไปดื่มกับเพื่อนนะคะ แต่คุณพ่อบ้านเขาไม่ค่อยได้หยุดนะคะ เขาไปทำสองแรง ส่วนเราก็หยุดมา3วัน 2-3 วันแล้วนะคะ ไม่ได้มือก็คือถือแต่แก้วเลยค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจว่าโอ้ยังไงก็ลุกไหวแล้วเนาะ พรุ่งนี้ก็ต้องทำงาน วันนี้ก็หยุดพักฟื้นนะคะ แล้วก็เลยทำการล้างบ้านนะคะ เพื่อให้บ้านสวยงามต้อนรับซัมเมอร์นะคะ เผื่อเพื่อนอยากจะมาดื่มกับเราซัมเมอร์นะคะ เราใช้เวลาในการล้างประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะขี้ตะไคร่ค่อนข้างเกาะติดมากๆเลยนะคะ แล้วเราไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรช่วยนะคะ หลังจากล้างเสร็จแล้วนะคะ อินซูลินในร่างกายนะคะ มันเดือดพล่านค่ะ เราก็เลยไปทำสวนต่อเลยค่ะ สวนหน้าบ้านก็หยุมหนึ่งนะคะ ขายขี้หน้าเขามากเลยนะคะ รกมากๆนะคะ ต้องยอมใจเลยนะคะ เราเห็นพี่ๆที่อยู่ต่างแดนนะคะ เขาขยันทำสวนปลูกของกัน โอ้ยอมใจจริงๆค่ะ ทางนี้ทำมีสวนนิดเดียวยังแบบขี้เกียจมากเลยค่ะ คือแบบปล่อยปละละเลยแบบไม่อยาก อย่าเอาตัวเราไปพูดดีกว่านะคะ หัวจะปวดนะคะ ค่ะ นี่เราก็นั่งถางๆเก็บๆนะคะ เตรียมดินไว้นะคะ เพราะว่ากะว่าถ้าวันหยุดรอบหน้าเราก็จะซื้อดอกไม้มาลงนะคะ มันก็จะได้สวยงามและหญ้าก็จะได้เวลามีหญ้านิดๆหน่อยๆเราจะได้ไม่ขี้เกียจทำนะคะ เราก็พรวนดินแล้วก็ทำหญ้าพรวนดินทิ้งไว้นะคะ ค่ะ ในเมื่อเราทำแล้วเราคึกแล้วนะคะ เราต้องไปให้สุดค่ะ นี่ผลงานหน้าตาหลังจากเราทำหญ้าแล้วก็พรวนดินไว้แล้วนะคะ เราไม่ได้พรวนลึกนะคะ เพราะว่ากลัวจะไปโดน พวกไอ้ดอกทิวลิปเก่านะคะ นี่บ้านที่เราใช้เวลาล้าง2-3 ชั่วโมงดูสวยงามดูเป็นบ้านขึ้นมาเลยนะคะ นี่ วันนี้เราก็เหนื่อยแล้วนะคะ ปวดหลังค่ะ เก็บแรงไว้ไปทำงานพรุ่งนี้นะคะ ไปสู้ชีวิตใหม่นะคะ เราจะไปแบบซองลงแซงแรงละงึงละเงอไม่ได้นะคะ เขาจะด่าหัวเอานะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย